สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำผัดฟักทองหมูสับใส่ใบโหระพาใครที่ยังผัดไม่เป็นผัดไม่อร่อยเนี่ยดูคลิปนี้จบทำได้แน่นอนรสชาติอร่อยด้วยเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เรานำฟักทองมาหั่นก่อนนะครับวันนี้แจ็คใช้เป็นฟักทองแก่น้ำหนักครึ่งกิโลกรัมปอกเปลือกนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นๆได้เลยครับ พริกแดงจินดาแจ็คใช้สี่เม็ดครับนำมาหั่นแฉลบ ทีนี้เราเริ่มผัดได้เลยครับตั้งกระทะจุดไฟ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ อะไรก็ช่างกลางไว้ก่อน น้ำมันพืชครับใส่ลงไปเล็กน้อยประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยกระเทียมสับครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมเลยนะ พอกระเทียมมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วเนี่ย ใส่หมูสับลงไปได้เลยครับหมูสับที่จะใช้ในวันนี้ก็คือสามขีด สามร้อยกรัมก็คือสามขีดครับ ผัดให้เข้ากัน นี่ครับพอหมูเริ่มเป็นสีขาวแบบนี้ใส่ฟักทองลงไป ผัดคลุกเคล้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยใส่น้ำ วิธีทำวิธีนี้นะครับ มันง่ายแล้วก็อร่อย เป็นกับข้าวง่ายๆครับรสชาติดีซะด้วย นี่พอเราผัดเข้ากันแบบนี้แล้วนะครับเติมน้ำเปล่าลงไป น้ำเปล่าที่ใช้ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สิบช้อนโต๊ะครับ กดกดฟักทองลงไปนะครับ อยากให้ฟักทองสุกไวๆ ปิดฝาครับ พอเห็นว่าฟักทองเริ่มสุกแล้วเนี่ยเปิดฝาได้เลยครับจะใช้เวลาสามนาทีนะครับในการปิดฝา ทีนี้ก็ปรุงรสได้เลย ซอสหอยนางรมครับสามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลทรายครับหนึ่งช้อนชา ผงชูรสใส่ตามชอบนะครับเล็กน้อยก็พอใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดให้น้ำแห้งได้เลยนะครับขั้นตอนนี้เร่งไฟขึ้นมาเป็นไฟแรง เร่งไฟขึ้นมาเป็นไฟแรงอีกแป๊บหนึ่งน้ำเขาก็จะงวดลงไป อย่าเผลอใส่น้ำเปล่าเยอะนะครับเพราะว่าน้ำในหมูเขาจะออกมาอีก แล้วก็อย่าปิดฝานานไม่เช่นนั้นฟักทองจะเละครับ หลังจากที่เร่งไฟแรงขึ้นมาก็ผัดไม่ถึงนาทีนะครับน้ำเริ่มงวดลงไปแล้วทีนี้ใส่พริกลงไปได้เลยครับ ตามด้วยใบโหระพาหนึ่งกำมือ หอมมาก ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทำง่ายๆอื้อหือกลิ่น ผัดให้โดนความร้อนทั่วๆนะครับ ปิดแก๊สได้เลย นี่ หอมหอม ทานกับข้าวนะ อร่อยมากนี่ครับ สวยงาม จัดเสิร์ฟลงจานได้เลยครับ ร้อนๆแบบนี้โอ้โหควันขึ้น กลิ่นหอมน่าทานมาก ผัดฟักทองหมูสับใบโหระพา หมุนจานให้ดูหน่อยโอ้โห หมูสับซ่อนอยู่ด้านหลังนี่ครับ <laughs> ส่วนด้านนี้ฟักทองล้วนๆสุดยอด หอมมากๆนี่ โชว์ด้านฟักทองแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะชิมกัน ชิมตอนร้อนๆแบบนี้แหละครับ นี่นะ หนึ่งคำ ไปกันเลย อื้อหือ เด็ดมาก ฟักทองเนี่ยหนึบหนับหวานอร่อยไม่เละ เยี่ยมมากเลยครับฟักทองอร่อยมาก ยิ่งทานกับพริกไปด้วยเมื่อกี้ ชื่นใจ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเมนูนี้วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อื้อหือ